ม่ซึ่งค่ะสวัสดีค่ะมาเรียวเดี๋ยวพี่น้องเขาเขาันเะลนหะนนะ่าตอนนี้นะคะเราจะพาทุกท่านไปเที่ยว ในทุงน่งนานี่ค่ะนี่คือวิวพันล้านเลยหลักล้านเป็นวิวที่โมชอบมากตรงนี้นะคะเดะตีนนาต้าฮังหลีตีน่นตรงหน้าตีวันลหลงเป็นคาไลเซเปิร์ยันบุหังเนี่ยเพราะว่าล่องลอยมากก็หันตรงหน้าสีเขียวเขียวแล้วก็หันลอยค่ะนี่นะคะก็จะเห็นทุงน่งนาสีเขียวเขียวแล้วก็อาจะเห็นภูเขาแบบ สวยงามมากเลยเดี๋ยวที่เราจะไปนานะคะก็จะเป็นตรงโน้นเลยเห็นไหมคะนี่ตรงนี้ค่ะใช่ปะใช่แล้วตรงนี้เลยเห็นไหมคะคนกำลังดำนาอยู่นาเราก็จะเป็นสุดท้ายตลอดเลยนาก็จะเป็น็เล่นสุดตาเศษแยก่อนนาในก็เล่นสุดตาเเศษถ้าพร้อมกันค,ค่ะไปได้วยกันเลยค่ะ ิ้เส้นทางตรงนี้คือจะต้องขึ้นเขาสวยมากแต่ว่าช่วงนี้จะเป็นรกๆหน่อยถ้าเป็นฤดูร้อนนะเดี๋ยวจะสวยมากเพราะเป็นค่าแยางเนี่ยไปทางรีทอยเดี๋ยวก็เมื่อเมื่อล่องแต่ทีนะแต่ล่องหลายเพราเมื่อดเดี๋ยวเมื่อแทางเส้นตัางอยากาก,กลับนะคะเราจะไปติดเส้นทางนลงและจะเป็นต้นชาแบบว่าโว้เยอะมาก ดูใบชาเขาแบบยอดอ่อนๆอเลยอะเวลาเต็ดใบชาใช่ไหมจะต้องเต็ดแบบนี้บ้านเราสามยอดสวยมากะ่ะรสชาติของใบชาก็จะออกขมนิดๆขมอีด กเคยมาอาบน้ำที่ไหนแก่หนาวะโมเขาก็เล็กเหมือนใจจ้ไหนตอนเราเด็กใช่ไหมคะเราเคยมาอาบน้ําที่นี่แต่ว่าตอนเด็กไม่ใช่แบบนี้ถ้าน้ําปลแบบจะ,จะสวยมากๆค่ะถาอาบน้ำเดี่ยางรีทอนแก่นหนเมื่อเลียวดำหางเลียวอะแต่เดี๋ยวนี้เขาชอบอาบน้ํากันที่บ้านก็เลยถ้าน้ําไม่ค่อยมีแล้วค่ะ ต่อยหุบในวันนี้ตั้งเขาข้องภาษาไทยใหญ่เรียกน้ำต่อยหุบสวยมากพอมาถึงในทุ่งน้ำนะคะแบบว่าหอมกลิ่นข้าวแบบหอมทุ่งน้ามากๆเลยเวลาได้สัมผัสบรรยากาศแบบนี้คือมีความสุขมากๆพอมาถึงในน้ำหมไเลยก็เจ๊ะเจาะย่านเบลนะมาถึงในน้าก็อายเข่านะคะน้องหอมบ่หอมค่ะ Mm-hmm. <laughs> ไ,ได้ยินเสียงอะไรต็อกๆอกไหมเออตอนแตกเราเห็นปล่อยมากเราทำเป็นได้แต่ตอนนี้จะไม่ได้แล้วฮเ,เราคึ้นดอกก็เน้นกาบทำเน้นกระดกกันอันนี้นะคะก็จะทำไว้สำหรับเผื่อ เพื่อที่จะให้รู้ว่าน้ําน้อยหรือน้ํามากแค่ไหนนะคะถ้าหากว่าน้ํามากใช่ไหมคะก็จะเร็วหน่อยถ้าหากว่าน้ําน้อยก็จะช้าลงแบบนี้แล้วก็เสียงอันนี้ก็คือจะได้ยินถึงในหมู่บ้านเลยอันนี้ก็จะเป็นนาของพี่ชายเสียงเหือนนะคะเพราะว่าจากตรงนี้ไปถึงบ้านก็ได้ยินไงก็เลยน้ําน้อยน้ํามากก็จะทราบเลยถ้าหากน้ําน้อยเขาก็จะรีบมาดูอย่างนี้ถ้า,าน้าเยอะก็ไม่ห่วงอะไรประมาณนี้ค่ะ

มีนั้นเห็ดป่านต้นมีแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเทปเทปขาดขาดแบบนี้แม่เป็นเทปข้อออันนี้ก็จะเป็นเทปเหลืองแม่เป็นอันนี้แกงอร่อยโอ้นี่เห็ดหอม้หอมจริงอ่ะที่ทําน้ํำพริกกินอ่ะอร่อยมากทานเห็นน้ำจิ้กกินเนาะน้าแรงเนาะจะเว่าหอมจี๋อ่ะฮัลโหลเนาะ กัมีเน e no huh? ้นนันโมรอนีมนกับมีเน้นนันโมระหัมันก็แย่นนะลงจากมึงใจมึงกว่าเขาหาบมาอย่างนี้เลยอ่ะเนาะเข้าโจ๊ะวะมึงวางเขเกีจยะข้างนก อยู่ตรงนี้ก็จะเห็นสายน้ำด้วยนะคะสายน้ำจะไหลมาจากบนภูเขาแล้วก็ลงมาตามลำธารนี้ค่ะสวยมากทางดีสวย

มือแข็งนั่นมือแข็งแค่ยันน้า่งนีนั่นอยู่อะไรท่ น้ำห้องนิดเดียวแต่ว่าเล็กแตะพี่สงบอกตอนแต่ใครเล่นแบบนี้โอ้ไปไกลจริงๆด้วยมาเลยสิบสองโมงยาวกินข้าวกินข้าวมีนายมยาันย้วมาเลย ข้าแล้วกินข้าวหัวหนักกินผางพักหวานนะกินข้าวตีเทงหวานหวานเขาเลยกินข้าได้น่าในไทยจะในวันนะ Ờ, <laughs> có liên <laughs> lâu đó. Bima han Phật có này quả Không bỏ lỡ những video hấp dẫn lại <laughs> tiếng, la

ไม่เนี่ยมันในรัวอั็รวมหมดมันมีเครื่องอัเนรวมเสือไปไหนกัเนี่ยันมึอยางไแดฮะเ้อเรนาะนี้มันไก่ไดต้องมันถูกไเดียตาเราเนี่ยมาเาองวันนี้่ะเาหกวันนี้ม่กินยาก็ได้เดเมื่อทานข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็กลับบ้านเลยค่ะ เม่เท้าคะาตงอ๋อละลากันน่ะวมคสขี่เขาอานี่ขาะ เด็กเลยนี่ก็จะเป็นน้ำที่เรามาอาบบ่อยมากแล้วก็จะหนีแม่มาแม่ไม่ให้มาเพราะว่าช่วงนี้จะมีน้ำป่าไหลมากก็เลยจะแอบแม่มาตลอดเลยแล้วก็ชอบโดนตีล่อยมากเพราะก็เล็กแง่แหมต่างเสยหลักมาอาบน้ำจีนัยน้นทีนไหน้ำแคบท่านกาเด,ดนเบลทีน,นัย่านะเพราะน้ำน้งได้จนใอ้มวหมดนะถ้าหากน้ำป่าไหลหลากใช่ไหมคะก็จะแถวนี้จะท่วมหมดเลย สวยมาก นี่เราก็ไปนามาแล้วนะคะมาเล้วก็เข้าค่าก่อนเลยด้น้ามากเย้าค่าเป็นยังไงบ้างคะได้ชมวิวสวยๆแล้วก็ตามทุ่งนานะคะสวยมากทุกคนชอบไหมคะเป็นจเจ้าเงค่ะก่อนเลยในน้ามากค่ะเนาะสั่งใจค่ะทางหลยในหน้า,าก,ะะนนากอทางเลเต้ยเต้ยกอสวัว่าเต้เต้ค่ะเพราะเป็นข้าหน้ากอแต่เป็นเจ้าหนคะถ้าเป็นฤด,ดูช่วงทํานาก็สีประมาณนี้เลยค่ะธรรมชาติแบบสวยๆไปเลยงั้นในคลิปวิดีโอนี้นะคะ งั้นในคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะว่าฉะนั้นกระทบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะใหม่ส้มค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณพี่แสงที่มาถ่ายให้กลับแล้วค่ะ